โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ยโอ้ยพี่ขอโทษครับพี่โอ้โหพี่โจรทั้งหลายเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใจเย็นใจเย็นอย่ายิงผมดิพี่อย่ายิงผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้โหไอ้พวกโจรวันนี้เราไม่มีอาวุธทำไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมีอาวุธสักหน่อยแล้วนี่แหละไอ้อาวุธมาแล้วมานี่เลยยิงไปเลยนี่แหละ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 ไอ้พวกโจรทั้งหลายเฮ้ยนี่แน่เอาไปเข้าไปโอ้โหเอาดิอาวุธฉันรุนแรงด้วยบอกได้เลยบอกแล้วว่าขอโทษครับพี่บอกแล้วแล้วว่าขอโทษเป็นไงล่ะไม่ยอมแพ้เองเอ้าไม่ยอมแพ้กันหรอไม่ยอมแพ้ดูดิเอาไปอีกทีนึงเอาไปกินนี่แน่เอาไปให้หมดโอ้โหไอ้พวกโจรพวกนี้ก็บอกว่ายอมแพ้ไม่เชื่อเป็นไงล่ะตายกันหมดเลยทีนี้โอ้โหไอ้ตายเถอะโอ้โหเอาสวัสดีทุกคนเป็นไงกันบ้างเนี่ยตอนนี้ผมก็จะมารีวิว Data Pack เช่นเคยนะครับทุกคนนะซึ่งวันนี้นะครับทุกคนผมมี Data Pack ที่เราสามารถ craft อาวุธพิเศษได้ไว้ทุกคนซึ่งจะทำให้เราเอาชีวิตรอดได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับทุกคนนะเป็น Data Pack ที่มาจาก Data Pack อันนี้นะครับทุกคนนะเป็นแบบอันที่แล้วนะครับทุกคนนะซึ่งเป็นส้อมนะครับแล้วเราก็สามารถกินพวกอ่า monster ได้นะครับซึ่งการกิน monster มันก็จะได้ความสามารถพิเศษนะครับทุกคนนะแต่มันก็จะมี Data Pack อีกอันนึงนะครับทุกคนซึ่งเป็นแบบ Data Pack ครับอาวุธพวกนี้นะครับทุกคนเป็น Data Pack ที่โหดมากๆเห็นอาวุธ creeper อันนี้หรือเปล่าดูดิยิงกันไปเลยเป็นไงล่ะโอ้โห ยังโหดเลยนะครับทุกคนนะทุกคนอยากจะรู้เปล่าว่ามัน craft ยังไงนะครับทุกคนแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเราต้อง craft โต๊ะ craft ของมันขึ้นมาก่อนนะครับทุกคนโดยการที่เราต้อง craft โต๊ะ craft ขึ้นมาก่อนหนึ่งอันเออ craft อะไรก็มาเลยมาเลยเราต้อง craft โต๊ะ craft มาสองอันนะครับทุกคนเพื่อที่เราจะต้อง craft ของให้ได้นะแบบนี้เลยโอเคโดยการ craft โต๊ะ craft ที่เอาไว้ผลิตอันนี้นะครับทุกคนมันต้อง craft แบบนี้เลยนะก็เราต้องเอาโต๊ะ craft ไว้ตรงกลางนะครับทุกคนแล้วก็เอาเนื้อวัวดิบไว้ตรงนี้นะฮะทุกคนนะส่วนถัดมานะครับทุกคนเอาเนื้อซอมบี้นะครับไว้ตรงนี้แล้วก็ดินปืนไว้ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็จะได้โต๊ะ craft อันนี้มานะครับทุกคนนะซึ่งเป็นโต๊ะ craft ที่ค่อนข้างหน้าตาแปลกมากๆเลยทุกคนเห็นปะมันจะมีรูป creeper รูปวัวรูป blaze นะครับทุกคนประมาณนี้เลยบอกได้เลยว่ามันแปลกมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเราจะ craft ปืนใหญ่อันนี้นะครับทุกคนซึ่งเป็นปืนใหญ่แบบนี้ใช่ปะมัน craft แบบไหนนะครับทุกคนอยากจะ craft กันหรือเปล่าถ้าอยากจะ craft เดี๋ยวผม craft ให้ดูซึ่งเราสามารถเอาไอเทมนี้นะครับมา craft นะครับทุกคนซึ่งไอเทมนี้หามาจากไหนหรอเราก็ต้องกิน monster พวกนี้เว้ยนี่กินเข้าไปเลยแล้วเราก็จะได้ไอเทมพวกนี้มานะครับทุกคนเนาะเป็นแบบไอเทมพิเศษนะครับไอเทมพิเศษนี้จะได้มายังไงมันก็จะเป็น mod เดียวกันกับกิน creeper อันนี้เลยนะครับทุกคนนะซึ่งเราไม่ได้รีวิวนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะยาวจนเกินไปนี่เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าถ้าเรา craft ปืนใหญ่อันนี้นะครับมันจะสามารถ craft ได้หรือเปล่าแล้วก็ craft ยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง craft ทุกคนดูนะอย่างแรกเลยนะฮะทุกคนเราต้องใช้สิ่งของที่เรากินจาก creeper ใช่ป่ะเอามา craft แบบนี้นะครับทุกคนวางไว้แบบนี้แล้วก็ใช้ดินปืนวางไว้แบบนี้นะครับทุกคนแล้วไอ้ไม่ใช่แบบนี้แบบนี้นะฮะทุกคนนะแล้วเราก็คันโยกไว้ตรงนี้นะครับทุกคนเราจะได้ปืนใหญ่ creeper มานะครับทุกคนเป็นไงยังโหดเลยนะครับทุกคนนะซึ่งเราสามารถคลิกขวาแล้วก็ยิงแบบนี้ได้เลยเห็นไหม โคตรรุนแรงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองยิงกับโจรดูนะเป็นไงคือบอกได้เลยว่าเป็นปืนใหญ่ที่มันโหดมากๆนะครับทุกคนอ๋อยิงไปเลยปิ้วเข้าไปตุ้ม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 แล้วมันจะมี creeper หล่นลงมาจากฟ้าเว้ยโคตรเจ๋งนี่แหละตุ้ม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  เอาดิเอายิงเข้าไปดิเป็นไงตายซะบอกได้เลยอย่ามาซ่ากับเรานะครับทุกคนนะซึ่งมันไม่ได้ครับได้แค่ปืนใหญ่อันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลอง craft item ชิ้นถัดไปนะครับทุกคนนั่นก็คือใช้ผง blaze นะครับโดยการที่เรากิน blaze เข้าไปใช่ป่ะเราก็ทำแบบนี้เลยนะฮะทุกคนแล้วเราก็วางไว้แบบนี้นะครับเหมือนกับปืนใหญ่ creeper นะครับทุกคนนะส่วนถัดมานะครับเราต้องใช้ลูกไฟสองลูกนะครับวางไว้แบบนี้โอเคเราจะได้เป็นปืนลาวามานะครับทุกคนปืนลาวานี้ทำอะไรได้บ้างแล้วเราก็ยิงดูปิ้วเข้าไปเป็นเอ่อเป็นอะอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีนึงปิ้วเออมันอาจจะไม่เห็นผลนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะวางโจรนะครับทุกคนสองตัวแล้วกันเดี๋ยวเราจะลองยิงดูนะปิ้วเข้าไปนี่แน่อ๋อก็จะแบบประมาณว่าทำให้โจรพวกนี้ติดไฟนะครับทุกคนเป็นไงก็ถือว่าโหดอยู่นะเพราะว่าถึงมันจะไม่โหดเท่า creeper นะครับทุกคนแต่มันก็ติดไฟจนตายนะเป็นไงสถานะติดไฟบอกได้เลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเราจะยิงตัวเองได้ปะยิงไม่ได้ยิงตัวเองไม่ได้ว่ะเลยทดสอบสถานะติดไฟไม่ได้แต่ก็นานอยู่นะเดี๋ยวผมจะลองยิงหมูตัวนั้นดูนะยิงไปเลยปิ้วเข้าไปนี่เห็นปะโอ้ตายเลยเหรอแค่มี damage ด้วยนะครับทุกคนยิงไปเลยเห็นปะแล้วหมูจะมี damage ด้วยทุกคนแล้วก็หมูก็ตายนะครับทุกคนโหดมากๆเลยว่าโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเพราะว่าแบบถึงมันอาจจะยิงโจรไม่ตายเดี๋ยวเราลองยิงเอ่อเสกโจรมาตัวหนึ่งนี่แล้วก็ปิ้วเข้าไปแล้วก็รอนะครับรอแล้วก็ยิงทีนึงปิ้วปิ้วเข้าไปนี่แน่อ๋อ ก็คือมันมี damage นะครับทุกคนแล้วมันก็จะติดไฟด้วยโอ้เป็นอะไรที่มันโหดมากๆเลยนะครับทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลอง craft item พิเศษชิ้นถัดไปนะครับทุกคนเขาใช้ผงวิเศษจากวัวนะครับทุกคนนะซึ่งได้มาจากการกินวัวนะครับวางไว้แบบนี้เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ใช้เอ่อนี่ไว้สองอันใช้เนื้อวัวนะครับทุกคนแล้วก็ใช้คันโยกอีกแล้ววางไว้แบบนี้เราจะได้เป็นปืนวัว <laughs> ซึ่งปืนวัวไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวขอคลิกขวายิงก่อนละกันปิ้วเหมือนว่าจะเป็นแบบสถานะเหมือนว่าจะยิงเหมือนไอ้นี่เลยเดี๋ยวยิงผึ้งดูดิปิ้ว โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนี่กลายเป็นวัวไปแล้วเดี๋ยวก็เฮ้ยดูดิเราสามารถกินวัวได้ เฮ้ยโคตรเจ๋งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเสกโจรดูนะครับทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ปืนนี้ในการยิงปิ้ว อุ้ยนี่นี่เขากลายเป็นวัวไปแล้วแล้วเราก็สามารถทำแบบนี้ปิ้ว <laughs> กลายเป็นวัวแล้วเราก็สามารถกินเขาได้เอ้ยโคตรเจ๋งอ่ะเอ้ยเออว่ะลองเสก Warden ดิตัวโหดเลยตัวโหดเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูดีกว่าว่าถ้าเรายิง Warden แล้ว Warden จะกลายเป็นวัวหรือเปล่าปิ้วเฮ้ยไม่เป็นหรอ เอาดี ปิ้วไม่เป็นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะขอโทษครับพี่ขอโทษโอ้โหเออพี่ Warden เขาก็โหดเหลือเกินให้ตายเถอะมืดเลยตอนนี้บอกได้เลยว่าไม่สามารถทำให้ Warden กลายเป็นวัวได้นะครับทุกคนนะเออเพราะพี่ Warden น่าจะโหดเกินไปนะครับทุกคนเออมันน่าจะโหดเกินไปเลยทำไม่ได้เดี๋ยวลอง creeper ก็ได้เออลอง creeper เดี๋ยว creeper วางปุ๊บแล้ววิ่งหนีก่อนเนี่ยแล้วก็นี่ไปเลยปิ้วนี่กลายเป็นวัวนะครับทุกคนโอ้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะน่าจะเป็นพวก mod ทั่วไปแบบม็อบทั่วไปนะครับอย่างเช่นแบบซอมบี้เอย skeleton เอยอะไรแบบนี้นะครับทุกคนนะเออสามารถเสกให้กลายเป็นวัวได้นะครับเป็นอะไรที่มันเจ๋งมากๆเลยนะฮะทุกคนนะมาเดี๋ยวผมจะลองทำ item ชิ้นถัดไปนะครับนั่นก็คืออันที่สี่นะโดยการที่เราใช้ผง Enderman นะครับทุกคนซึ่ง ผง Enderman เอามาจากไหนก็คือการกิน Enderman นะครับทุกคนนะทำแบบนี้เลยนะครับทุกคนไว้วนรอบไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ไข่มุก Enderman ในการ craft ไว้ตรงกลางนะครับทุกคนเราจะได้เป็นไข่มุก Enderman สีอะไรอะสีแดงงั้นเหรอโอ้นั่นก็คือไข่มุกแบบเลเวล สามพันเหรอเดี๋ยวเราจะลองกดดูนะครับว่าไข่มุกนี้มันทำอะไรได้บ้างนะทุกคนปึ๊บอู้อ๋อยิงดิ อ๋อเป็นไข่มุกที่ทำให้เราสามารถ warp ไปในที่ต่างๆได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลอง warp ไปหาวัวปุ๊บแล้วก็เอ่อยิงวัวตัวนี้ให้กลายเป็นวัวไม่ใช่ดิต้องยิงแบบนี้เอ่อใช้อันนี้ยิงแล้วกัน เออยิงนี่ปิ้วไกลดิตายครับผมบอกได้เลยว่าตายเอออย่างโหดเลยนะครับทุกคนนะเราสามารถ warp ไปได้ทุกที่ทุกเวลาฟุ๊บโอ้ยโอ้โหไกลนั้นไกลเกินนะไกลเกินตัวเนี้ยปิ๊บโอ้เห็นไหมเราสามารถ warp ได้นะครับทุกคนนะส่วนเรากดย่อได้ไหมไม่ได้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะลอง warp ไปครับไอเทมชิ้นที่ห้านะครับทุกคนนะว่าไอเทมชิ้นที่ห้ามันทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคนโดยการที่เราใช้ผง Warden นะครับทุกคนนะในการทำนะฮะโดยการที่เราต้องทำแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไม้โอ๊กนะครับทุกคนมา craft ก่อนแล้วก็กลายเป็นแบบอ่าไม้โอ๊กแปรรูปนะครับทุกคนแล้วก็เอามาทำเป็นแท่งไม้นะครับทุกคนนะโดยการที่เราต้องแบบทำแบบนี้นะครับโดยการที่ใช้ผง Warden นะครับผง Warden ก็จะหาจากไหนก็คือการที่เรากิน Warden ไปแล้วเราจะได้อันนี้มานะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราเอาผง Warden มาทำแบบนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็แท่งไม้วางข้างล่างนะครับทุกคนเราจะได้ดาบ Warden มานะทุกคนนี่ซึ่งดาบ Warden ไม่รู้ทำอะไรได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลอง warp ไปหาวัวตัวนั้นปุ๊บแล้วก็มามาเดี๋ยวเราจะมาลองดูก่อนว่าดาบ Warden ทำอะไรได้บ้างปั๊บตีไปวู้ทีเดียวตายเลยบอกได้เลยว่าโหดมากเดี๋ยวเราจะลองตีม้าดูปั๊บโอ้ตีม้าจะโดนแหละเออไม้เป็นไรปะเป็นไรไหม วู้เดี๋ยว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 ทุกคนเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ก็คือถ้าเราตีไม้เฉยๆนะครับทุกคนนะไม้จะมีสถานะแบบมืดมัวนะครับทุกคนเห็นปะมันจะมีสถานะมืดออกมานะครับทุกคนแต่ถ้าเราคลิกขวานะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองยิงแกะดูปุ๊บนี่เราก็จะใช้ความสามารถของ Warden ได้นะครับทุกคนนะนั่นก็คือเสียงกรีดร้องของ Warden นะครับทุกคนดูดิปืดยิงไปเลยเห็นปะโอ้ดูดิแกะก็จะตายทันทีนะครับบอกได้เลยว่าเป็นความสามารถที่โหดมากๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองยิงไม้ไกลๆดูนะยิงไปเลยเออไม่โดนไม่โดนเลยไม่ถึงวะเนี่ยโอเคยิงตัวนี้ก็ได้อ่ะตัวนี้ตัวนี้ ปุ๊บโอ้โหถึงอยู่นะเออลองยิงตัวนู้นตัวไกลๆนู้นยิงไปเลย โอ้โหไม่ถึงนะครับทุกคนมันก็ค่อนข้างแคบอยู่นะนี่แหละแต่ยิงแป๊บเดียวตายได้เลยบอกได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองเสกโจรหลายๆตัวนะเสกโจรไปเลยหลายๆตัวแล้วเราก็จะใช้ไอ้นี่ยิงรวดเดียวยิงไปเลยตุ้มโอ้โหตายตัวเดียวเหรอ เฮ้ย ตายตัวเดียวเองดิโอ้ความสามารถไม่ค่อยดีเลยว่ะตายตัวเดียวเองยิงไปเลยปิ้วแล้วก็เออไอตัวนี้อันนี้ดีกว่าไม่โดนยิงไม่โดน ยิงไม่ได้เอายิงไม่โดนอีกแล้วโอ้โห นี่แน่คือบอกได้เลยว่ามันก็ค่อนข้างดีแล้วก็แรงนะครับแต่เสียดายอย่างเดียวก็คือมันโดนแค่ตัวเดียวนะสิปัญหาโอ้โหเอ้ยยังแย่เลยดีเด็กไก่เป็นวัวซะแล้วก็ไอหมอนี่นี่แน่ไปโดนอีกเอาไปเต็มเต็ม เต็มเต็มไม่ตายแต่โอโดเอ้ยนึกว่ามันจะโหดมากๆโอเคมาเดี๋ยวเราจะลอง craft ไอเทมชิ้นถัดไปนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าไอเทมชิ้นที่หกเขาสามารถ craft ยังไงแล้วก็มีความสามารถอะไรนะครับทุกคนนะโดยการที่เราใช้ผงวิเศษของซอมบี้นะครับทุกคนวางไว้แบบนี้นะครับทุกคนนะเหมือน Enderman เลยนะแต่เราต้องใช้ pickaxe นะครับทุกคนในการ craft นะวางไว้แบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็จะได้เอาหมวกซอมบี้ขุดเหมืองกันเหรอโอ้โหเฮ้ยทุกคนดูนี่ดิ ทุกคนดูนี่มันน่ะนี่มันซอมบี้นะขุดเหมืองดูดิโอ้ยจะโคตรเลยว่ะดูดิซอมบี้เขาก็จะขุดเหมืองให้เรานะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าโอ้โหยังมืดโอ้โห มืดจะจัดเลยว่ะเฮ้ยเจ๋งอยู่นะความสามารถนี้มันเจ๋งมากๆเลยนะครับทุกคนในการเอาชีวิตรอดนะครับทุกคนนะสิ่งที่เราทำได้ยากที่สุดนั่นก็คือการหาแร่นะครับทุกคนนะถ้าบอกได้เลยว่าการหาแร่มันยากขนาดนี้ถ้าเรามีซอมบี้นักขุดเหมืองตัวนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองทดสอบดูข้างล่างดูนะครับว่าซอมบี้นักขุดเหมืองจะมีประสิทธิภาพดีขนาดไหนนะครับทุกคนเออแต่จะว่าไปตอนนี้ดูดิแบบของบอกได้เลยว่าเต็มตัวนะครับทุกคนนะการหาเพชรที่บอกได้เลยว่าโคตรง่ายบอกได้เลยนะง่ายสุดๆโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใต้เหมืองแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดีกว่าว่าซอมบี้นักขุดของเรามันจะสามารถหาเพชรให้เราได้หรือเปล่านะทุกคนกดไปเลยทีนึงปุ๊บดีวิ่งตรงไปเลยเพื่อนนี่ยาวๆยาวๆโอ้โห ดูดิมันขุดแบบได้เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนโหดมากๆแล้วแถมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้สร้างได้แค่ตัวเดียวนะเราสามารถสร้างแบบนี้ได้นี่สองตัวเป็นไงโอ้โหสองตัวไม่พอตัวที่สามต้องมาแล้วเออ cooldown เท่าไหร่วะเนี่ยเออ cooldown เจ็ดวิโอเคตัวที่สามต้องมาแล้วดีไงสามตัวเลยทีเดียวเชียวยังโหดบอกได้เลยโหดมากๆนะครับทุกคนโอ้โหบอกได้เลยว่าแหลกสุดๆโอ้โหดูดิซอมบี้นะขุดเหมืองเขาจะขุดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนพอเราเขาเจอ diamond ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะ drop ตามพื้นแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วเราก็เห็นไหมเนี่ยแล้วเราก็จะเก็บ diamond ได้นะครับทุกคนเออเก็บ diamond เห็นไหมเนี่ยเราสามารถแบบฟาร์ม diamond ได้โคตรเร็วมากๆเลยนะครับโดยการที่เราแบบปล่อยซอมบี้นะขุดเหมืองขุดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วเราก็จะได้แบบของพวกนี้โดยง่ายเลยนะครับทุกคนเป็นไงดูดิฟาร์มเพชรเจออีกแล้วดูดิโอ้โหยังโหดเลยเป็นไงล่ะเฮ้ยโหดจะจัดเลยว่าโหยนี่มันคือความสามารถของซอมบี้นะขุดเหมืองนั่นเองนะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราจะมาดูไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นก็คืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาลอง craft ดูนะฮะทุกคนโดยการ craft ไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับทุกคนนะเราต้องใช้ผงวิเศษของอะไรเอ่ยดูดิผงวิเศษของ Piglin นะครับทุกคนโดยการที่เรากิน Piglin แล้วเราจะได้ผงวิเศษอันนี้มานะเดี๋ยวเราจะมาลอง craft ดูนะครับว่าความสามารถพิเศษของผง Piglin ทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคนเราต้อง craft ไว้แบบนี้นะครับนำผง Piglin ไว้สี่มุมแบบนี้แล้วก็ใช้แท่งไม้นะครับทุกคนไว้แบบนี้นะครับนี่แล้วเราก็จะได้คาถาของ Piglin มานะครับทุกคนซึ่งคาถานี้นะครับจะทำให้เรามีความสามารถ lucky มากๆเลยนะครับทุกคนซึ่งแบบเราเดินไปไหนเว้ยมันก็จะมีทองแบบโผล่ออกมาแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้ยมันโหดมากๆเลยว่ะดูดิกดย่อได้ปะกดย่อไม่ได้เออกดย่อทำอะไรได้บ้างไม่ได้นะครับทุกคนดูดิมันโหดมากๆเลยนะครับทุกคนไม่ว่าเราจะถือแล้วเดินไปไหนนะครับทุกสิ่งที่เราเหยียบก็จะกลายเป็นทองนะครับซึ่งมัน lucky มากๆเลยนะครับทุกคนนะโหดมากๆเลยนะฮะทุกคนเออไม่มีอะไรที่มันดีกว่านี้แล้วแต่ก่อนหน้านั้นตอนนี้หิวมากเลยเดี๋ยวขอกิน creeper ก่อนเลยละกันกินไปเลยกินไปเลยกินไปเลยนี่ creeper กินได้ ยังโคตรดีกินเลยครับไปเลยกินไปเลยมาเดี๋ยวเราจะมาลองคลิกขวาความสามารถของคาถานี้ดูนะครับทุกคนคลิกไปเลยปิ๊บโอ้โห เออเกิดอะไรขึ้นอะ <laughs> ลองยิงวัวก่อนละกันยิงไปเลย โอ้เฮ้ยเจ๋งว่าดูดิทุกคนถ้าเรายิงใส่ตัวอะไรสักอย่างนะครับอย่างเช่นอ่าโจรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสกโจรออกมานะครับทุกคนเพิ่มเสกมาเลยหลายๆตัวเป็นล้านนี่เสกมาเลยเดี๋ยวเราจะลองใช้คาถานี้ในการแบบยิงดูนะครับทุกคนยิงเข้าไปเลยตูมโอ้ เฮ้ย ดูดิเขา drop netherite ด้วยทุกคนมันจะสุ่ม drop พวกแร่ด้วยเหรออุ้ยยังเจ๋งแล้วดูดิอันนี้ก็สุ่ม drop เป็นแร่ทองแดงนะครับทุกคนแล้วก็มี netherite ด้วยแล้วก็ได้เป็นเหล็กด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยเออมันอาจจะได้เออว่ะทุกคนมันอาจจะได้อันนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราลองลองสุ่มแบบสุ่มไปไรตัวปุ๊บเออขอปรับกลางวันก่อนละกันโอเค มันอาจจะสุ่มได้เพชรก็ได้นะไม่แน่ทุกคนลองยิงดูปิ้วเข้าไปโอ้โหได้เหล็กว่ะไม่ดีไม่ดีเอาเอาเพชรได้เอาเพชรได้ยิงเข้าไปโอ้ยทองแดงว่ะไม่ได้ไม่ได้นี่ไงเราได้เพชรแล้วทุกคนเป็นไงเราได้เพชรแล้วทุกคนน่าเดี๋ยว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 ถือไม่ได้ถือไม่ได้ถ้าเราถือปุ๊บจากเพชรมันจะกลายเป็นทองนะครับทุกคนไอหมอนี่อืมแย่จังเลยนะเราเดี๋ยวดูดิเราได้เพชรมาโดยง่ายๆเลยนะครับทุกคนโอ้โหเราไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งทุกคนแล้วก็เออว่ะการจะฟาร์มเพชรพวกนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มแร่พวกนี้ทำไงทุกคนเราก็ต้องใช้ซอมบี้นักขุดนะครับทุกคนไปเลย <laughs> โอ้เท่านี้เราก็มีเราก็มีบล็อกเพชรเต็มตัวแล้วยังรวยเลยทุกคนโอ้รวยมากๆโอ้โหบอกได้เลยว่า Data Pack อันนี้ทำให้เราเอาชีวิตรอดได้โคตรง่ายแล้วก็มันง่ายเกินไปไหม <laughs> เป็นไงอย่างโหดเลยนะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไปแค่นี้ก่อนละกันนะทุกคนนะใครที่อยากได้ของพิเศษพวกนี้ในการเอาชีวิตรอดใน Data Pack นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ที่ข้างล่างนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ bye bye นะครับทุกคนเย้